สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับชิคกี้พายค่ะ ทุกคนคะวันนี้นะคะชิคกี้พายมีวิดีโอใหม่ๆ มาฝากทุกคนนะคะ นี่เป็นวิดีโอแรกนะคะชิคกี้พายขอเรียกวิดีโอนี้ว่าชิคกี้พาย Chicken Review นะคะชิคกี้พายจะออกไปตามร้านอาหารต่างๆนะคะ แล้วก็รีวิวไก่ โอเค I'm ชิคกี้พายโอเคค่ะพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ไปกับชิคกี้พายนะคะ แล้วก็ร้านอาหารร้านแรกที่ชิคกี้พายจะประลองนะคะ นั่นค่ะ BB Burger แพงมากเลยนะคะ เดรสของชิคกี้พาย 199 บาทค่ะ รองเท้าก็ 199 นะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนค่ะ เราไปที่ร้าน BB Burger มาแล้วนะคะ ชิคกี้พายก็ได้ออเดอร์เบอร์เกอร์ไก่ 1 เซต แล้วก็หอมหัวใหญ่ทอด 1 เซตค่ะ ตอนนี้นะคะ รถเสียงดังมากเลยนะคะ Hi hello what's your name
Hi, Ryan.
Where you from?
I'm from France.
French.
Yeah, France.
Oh my god.
Eiffel Tower. Give me a hug.
A big pass from Chicky Pie.
Yeah. This guy is amazing. <laughs> I'm traveling like for 6 years around the world, like talking about some places around the world, trying to inspire people.
How long you been here in Chiang Mai?
Chiang Mai, maybe 1 week, and I'm going to Pai after, and then traveling with some Thai friends in around Pai.
Okay, thank you very much.
Thank you so much.
Big house again.
Take care of you. <laughs>
ราคาของเซตเบอร์เกอร์ไก่นะคะ 130 กว่าบาทค่ะชิคกี้พายจำไม่ค่อยได้นะคะ โอเค แล้วก็เซตของเบอร์เกอร์ก็จะมีเฟรนช์ฟรายส์นะคะ แล้วก็เบอร์เกอร์ค่ะ แล้วก็มีน้ำโค้กชิคกี้พายใส่มัสตาร์ดเยอะไปหน่อยค่ะ มันก็เลยทำให้เบอร์เกอร์ไก่ของชิคกี้พายอะแบบว่าเปรี้ยวนิดนึงนะคะ แล้วก็ผสมกับมายองเนสก็เลยทำให้แบบว่า super sour เลยค่ะ แล้วก็ข้างในอ่ะชิคกี้พายเป็นคนที่ชอบกินไก่นะคะ แต่ว่าเขาใส่สลัดให้ชิคกี้พายน้อยไปค่ะ มีมะเขือเทศแค่ 2 กลีบ แล้วก็เฟรนช์ฟรายชิ้นใหญ่นะคะ ชิคกี้พายชอบกินชิ้นใหญ่ แล้วก็กรอบนอกนุ่มในจริง ๆ ค่ะ อร่อยมากสุดยอดเลยค่ะเซต งได้เยอะมากค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาให้คะแนนนะคะสำหรับ French fries ชิคกี้พายให้ 5 ค่ะ ทุกคนคะมีเติมน้ำโค้กตลอด ชิคกี้พายชอบตรงนี้แหละ เบอร์เกอร์ใหญ่มาก สีสันสดใสมากค่ะ แต่ว่าชิคกี้พายเป็นคนที่ชอบกินผักเยอะๆนะคะ เวลากินเบอร์เกอร์ไก่นะคะเนื้อไก่เขาจะนุ่มมากเลยนะคะ แล้วก็อร่อยค่ะ ขนมปังก็มีกลิ่นหอมมากเลยนะคะ ทุกอย่างคือสดๆร้อนๆเลยค่ะ ชิคกี้พายให้เบอร์เกอร์ 4.5 แล้วกันค่ะ ชิคกี้พายชอบร้านนี้นะคะ เพราะว่าบรรยากาศคือแบบว่าอยู่ข้างถนนนะคะ แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินผ่านไปผ่านมา เขาก็ say hello say hi ชิคกี้พายชิคกี้พายชอบมาก ชิคกี้พายว่าชิคกี้พายชอบนั่งแบบนี้นะคะ มัน feel มากเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกนะคะชิคกี้พาย Chicken Review นะคะชิคกี้พายรีวิวไก่นั่นเองนะคะใครนะคะที่ชอบวิดีโอนี้หรือไม่ชอบอย่างไรนะคะ ก็ทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วชิคกี้พายต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมวิดีโอนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย What's your name and where you from?
I'm Rob. I'm from Australia, from Melbourne.
Rob? Australia, Melbourne.
Yeah.
Okay.
And you're
And you?
I'm Miriam. I'm from Zurich, Switzerland.
Oh.
Yeah, we're a long way apart. We met tonight.
Yeah.
And now we're sharing a burger tonight.
Tonight? Yeah, we're sharing.
Yeah. Right.
We're sharing a burger the first time, so.
Okay.